สบาย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง
ตายังขึ้น
Channel นะคะ
ก็จะเป็นแบบนี้
วันนี้ก็มีรำนะคะ
นะ
เอฟ ซี แม่ออฟนะคะที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
คล้ายๆอยู่ ไปปฏิบัติผมก็ไม่สูงไม่เหมือนกัน
ห้านางรำ
ไม่ไม่ไปขนาดนั้นนะ ก็ดูดูกันไปนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ มาครั้งหนึ่งก็ปีหนึ่งปีมาครั้งสองครั้งแค่นั้น ถ้าไม่มีอ่า กิจกรรมอย่างใหญ่ๆหน่อยนะครับก็จะมา
หึ
หายแล้วใช่ไหม
ทุกคนก็ต้อง
คุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมร่วมอวยพรวันเกิดให้กับลุงช่างด้วยนะคร
สวด ขอพรัจากองค์ปู่ได้
บ นะหรือว่าพูดบรรยายถึงความรู้สึกที่ท่านได้ชมการแสดงช่วง
ปู่
เช้าที่ผ่านมานะฮะ
ชัดเจน
โดยคณะอาจารย์และนักศึกษาจาก คชภักศิลป์มหาวิทยาลัย
วันนี้รู้สึกว่า
เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
อาจารย์รำไปแล้วกี่รอบนะสามรอบนะ สามสี่รอบได้ละมั้ง วันหนึ่งถ้ารำได้สามสี่รอบอย่างนี้ก็อยู่ได้ โอเค
ฝนลงฝนเริ่มลงเม็ดแล้วคุณผู้ชมแปะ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 
ละทานผู้ฟังเอ
เดี๋ยวตอนนี้เราคงต้องขยับกล้องเข้าร่มดีกว่า
มันยังไม่ได้ตก
มันตกแล้ว
โอ้ยน้อมือ้สิบนิ้วลูกยืนน้อม
โอ ย
ยังไงเมฆ
ย่อขึ้นใส่ดอกเกศา
ดำมืดเลยตอนนี้
ขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพองดอกคำกันทานเอ่ย
มันจะมืดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเมฆดำหนาอยู่ด้านหลังลานหลวงปู่เลยนะครับ
เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
ทำไมสว่างดีจัง
รัตนาผู้ลำร้อง
ปรับแสง
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้
ถ้าไม่งั้นมันมันมืดมากเลย
นั่นบนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ
มาแล้ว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 
่ย
นางรำไม่ได้รับเชิญมาแล้ว
<laughs> ได้สด โอ้ ได้เงินหลาย
อ๋อได้เงิน
ขอให้
แท้
มัดใส่เสื้อ
โชคดีร่ำรวยสุขี
เออ
มีเงินมัดเป็นไอ้นั่นน่ะหนังยางอ่ะโอ
มั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีม้นมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
อันนี้สามสาวมาจากสามหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
ย เจ้าเอ๋
บ้านกกอก
ย
บ้านกกตูม บ้านมะนาว
เจ้าเอ๋
โอ้
ย
ห้านางรำสามหมู่บ้านนะครับ
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เนสกาแฟกระป๋องโฉมเก่า
โอ้ดีที่ดับไว้ทัน
อุ้ยโฉมใหม่
จบเพลงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ เราจะเซอร์ไพรส์เป่าเค้ก Happy Birthday ให้กับลุงช่างนะครับ
สิเลอของแม่ถินนะ
ละเพราะว่าเท่านั้น
ของแม่ถินกดไลค์ให้แม่ถินน่ะ
ย่อมือใส่
อันนี้บอก
นอเนื้อเส
อะไร
ของ
ีย
นู่น
แม่ถิน
มันไลฟ์ไม่ได้แล้วถ่ายคลิปแล้ว
น
ไม่มีสัญญาณ จบเพลงนี้เราจะร่วมร้องเพลง
ลูกขอเรียนอัญเชิ
Happy Birthday ให้กับลุงช่างนะ
ญมา
อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ ตอนนี้เขาเตรียมเค้กแล้วนะฮะเขาเตรียมเค้กแล้วนะครับ
ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา
เอฟ ซี ส่งคำอวยพรมาให้ลุงช่างเลยนะครับผมนะฮะ ส่งข้อความอวยพรวันเกิดให้ลุงช่างมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมเป่าเค้กด้วยกันนะครับ ของตัวเองนะเนี่ย ที่มันเป็นเบาะพับได้อ่ะ นางรำนั่งปกติเมื่อเช้ามันเปียก สีเหลืองเปียกเนี่ยไปซัก
โอ้ยน้อชายเพราะ แล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเงานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ